คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้ามีงานดีๆที่ท่านไม่ควรจะพลาดนะครับเพราะว่าภายในงานนี้รวบรวมเอาไว้ทั้งหมดครับทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของจักรยานเรื่องของเบเกอรี่เรื่องของกาแฟเรื่องของไอศครีมเรียกได้ว่าเป็น five in one เลยนะครับภายในงานนี้มีอะไรรอคุณผู้ชมอยู่บ้างและชื่องานเต็มๆคืออะไรนะครับอยู่กับเราในรายการครับกรรมการผู้จัดการบริษัทกวินอินเตอร์เทรดจำกัดคุณกวินกิติบุญญานะครับพี่กวินสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ปีนี้คอนเซปต์งาน five in one นะคะ
ครับ
ในงานมีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
คือกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมเป็นงานประจำอยู่แล้วที่เราทำ
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดนะครับ
อืม
งานท่องเที่ยวเป็นการจัดเอามารวมเป็นครั้งที่หก ทีนี้เราก็อยากจะให้ผู้ที่เข้ามาชมงานได้รับประโยชน์สูงสุด แล้วก็เพื่อที่ให้มันเกาะกระแสกับเทรนด์ของไลฟ์สไตล์ที่เริ่มเปลี่ยนไปของคนกรุงเทพและปริมณฑลเราก็เลยเพิ่มเป็นครั้งแรกของเมืองไทยคืองานจักรยาน
ค่ะ อื
ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนนี่เปลี่ยนไปยังไงฮะ
ม
คือพฤติกรรมของคนไทยตอนนี้ถ้าเรามองนะกำลังซื้อมี
อืม
ความสุขมี
ค่ะ
กำลังต้องการหาความสุขให้กับตัวเองเพิ่มเติม เทรนด์ของการขี่จักรยานมันเริ่มเห็นมาเมื่อสามปีที่แล้ว
อืม
ถ้าเราสังเกตนะครับ ปัจจุบันถ้าเราขับขับรถทั้งในเมืองและรอบนอกเมือง เราจะเห็นคนขี่จักรยานกันเป็นกลุ่ม
เยอะมาก
อืม
ๆ แล้วเป็น fixed gear แบบเต็มยศเลย
ค่ะยัง
แล้วไม่ใช่จักรยานแบบทั่วๆไปที่เราเห็น
อ๋อ มีความแตกต่างเหรอคะ
ครับ
ถูกครับ คือถ้าเราพูดถึงจักรยานที่เราพูดถึงเมื่อสัก สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว สองพัน
ค่ะ
สามพัน บาทจักรยานแม่บ้านขี่กันในหมู่บ้าน
จักรยานแม่บ้าน เออ
ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้จะเป็นพวก mountain bike เป็นพวกเสือหมอบ
อื
ที่เป็น fixed gear
โอ้
ม
นะครับ มันก็เลยทำให้เรามองว่าในเมื่อไลฟ์สไตล์มันเริ่มเปลี่ยน และประกอบกับงานท่องเที่ยวกับจักรยานมันเป็นมันไปด้วยกันได้
ครับ
ก็เลยอยากจะทำให้คนที่เข้ามาชมงานมีความรู้สึกว่า เออ ดีนะ มางานเดียว ได้ทำธุรกิจ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
อืม
ข้ามไปหาไลฟ์สไตล์หาความสุขให้กับตัวเองและก็ครอบครัวไปซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยวไปซื้อจักรยานไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
อื
อืมก็เลยเป็นที่มารวมมาอยู่ในงานเดียวกันหมดเลยเนี่ยนะ
ม
ถูกครับ
ฮะ
ปกติเวลาเราไปดูงานทั่ว ๆ ไป
ครับ
งาน trade ก็คือ trade
ค่ะ
จะไปดูงานแพ็กเกจไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวก็ต้องไปอีกงานหนึ่ง
ใช่ๆ
สองรอบ จะไปดูจักรยานยังไม่เคยมีอ่ะ
ครับ
ผมก็เอามารวมไว้ให้ที่เดียวกัน
ค่ะ
คือเรียกว่า business come leisure
โอ้โฮ
แหมแต่เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเนี่ยความต้องการซับซ้อนนั้นจะมีจักรยานมาโชว์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มีครับ เพราะว่าจริงๆ ในส่วนของจักรยานเองเนี่ยเราก็มีค่ายต่างๆนะครับ ทั้งทั้งเป็นคนที่ผลิตในประเทศกับผู้นำเข้าจากทั่วโลก
ครับ
ค่ะ
จะเข้ามาร่วมงานกันนะครับ มีสนนจักรยานราคาตั้งแต่หลักหมื่น
ครับ
ขึ้นไปเป็นหลักแสน
หลักแสน
หลักแสน
โอ้ผมไม่ฝาดใช่ไหมหลักแสนจริงๆนะพี่กวินนะ
จริงๆครับ
กี่แสนคะเนี่ย
เท่าที่เราลองเช็คดูนะครับ
ค่ะ
เราจะมีการโชว์ในส่วนที่เราเรียกว่าจักรยานที่แพงที่สุด ห้า คัน
ค่ะ
ตัวท็อป
อืม
แปดแสนบาท
แปดแสน
แปดแสนบาท
โอ้ย
เฉียด
รถ
พ่อคุณเอาไปซื้อ
ล้านเลยนะคะ
รถยนต์หนึ่งคัน
รถ <laughs>
<laughs> ถ้าเป็น eco car ก็ได้สองคัน
นั่นน่ะสิ คะ นั่นน่ะสิคะมีความแตกต่างจักรยานทั่วไปยังไงคะ
แบรนด์ครับ
อื
<laughs> กับเทคโนโลยีของตัวจักรยาน
ม แล้วคนไทยเนี่ยยอมจ่ายไหมคะ
ซื้อครับ ซื้อครับ
ซื้อ
ซื้อครับ เพราะว่าเท่าที่ลองเช็คกับ
ค่ะ
importer ที่นำเข้ามา บอกคนไทยซื้อแต่บางคนไม่ต้องการเปิดเผยตัว
อืมเพราะว่ากลัวแม่บ้านจับได้หรือเปล่า
อืม
อ๋อ
คะ
<laughs>
ไม่ได้ครับ บางคนไม่ใช่มีคันเดียวด้วย เหมือนกับผมยกตัวอ้ย่างคอลเลกชันนาฬิกาอย่างเงี้ย
โอ ค่ะ
เขาก็จะบอกบอกว่าคันเนี้ยขับที่ไหน
ครับ
ขับในเมืองคันนี้ไปปีนเขา
อื ม
เขาก็จะมีแก๊งชมรมเงินของเขา weekend ก็จะมีการจับ grouping ไปปั่น เพราะว่ามันก็จะมีในส่วนทั้งทั้งสมาคม
อืม
และก็ชมรมเกี่ยวกับเรื่องจักรยานสุขภาพ
ค่ะ
ที่จะเป็นคนจัดทริป organize trip หรือผู้นำเข้าจะเป็นคนที่จัดเรื่องราวเหล่านี้
ค่ะอันนี้เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งในหนึ่งในห้า
อืม
เป็นเป็นเป็นของเล่นใหม่
งาน ค่ะแล้วส่วนตัวงานอื่นๆล่ะคะมีไฮไลท์อะไรบ้าง
งานอื่นๆ ในส่วนของกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมปีนี้ทีเด็ดเยอะนะครับคือหนึ่งสินค้าเนี่ยเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
เราขยายพื้นที่จัดงานในส่วนของกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมเพราะ demand โตขึ้นตลอด คนไทยกาแฟไม่ต้องพูดถึงเพราะเราคุยกันมาแล้วหนึ่งครั้ง
ค่ะ
เบเกอรี่โตขึ้นเยอะเพราะ homemade baker
อืม
อืม
แบรนด์ที่ทำตามบ้าน ไม่ได้มีหน้าร้าน ตรงนี้โตขึ้นเยอะมาก เพราะเราดูจากซัพพลายเออร์ที่เข้ามากัน
ค่ะ
ในส่วนของไอศครีมก็เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนต้องไปกินตามห้าง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ซื้อเครื่องแล้วไปทำกินที่บ้าน
โอ
อืม้
ซื้อเครื่องแล้วไปทำอยู่ในร้านกาแฟ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้เห็นมีเครื่องกาแฟแคปซูลที่ได้รับความนิยมด้วย
เทรนด์ใหม่ เทรนด์ใหม่
ค่ะ
ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งคือที่เรียกว่าฉันไม่อยากได้บาริสต้า
อืม
ฉันไม่จำเป็นต้องเป็นบาริสต้า ฉันก็ซื้อเครื่องมาเสร็จ
ค่ะ
ซื้อแคปซูลมาจับเสร็จ อยากได้รสไหน เดี๋ยวมันมีให้หมด เพราะว่าตัวแคปซูลเนี่ยมันก็จะมีตัวรสให้เลือกเลยว่าต้องการประมาณไหนอย่างไรบ้าง
ครับ
ในงานก็มีด้วยเหมือนกัน
ในงานก็มีด้วยเหมือนกัน
ทั้งเครื่องทำกาแฟเครื่องทำไอศกรีมเครื่องทำเบเกอรี่นี่มีหมดเลย
เบเกอรี่แล้วโปรโมชั่นในงานเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
รับ turn เครื่องเก่า
อื
อืม
ม
คือถ้าใครมีเครื่องเก่า
อันนี้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการ
ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภค
ค่ะ
นะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันมีตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปถึง ห้าแสน บาทในตัวเรื่องของเครื่องทำกาแฟ
อืมอืม
นะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิตอีก
อื
โอ้โหอันนี้ผมชอบมาก
ม
เพราะว่าจริงๆงานนี้ต้องบอกบอกว่ามันเป็นการรวมตัวแล้วก็มันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุด
<laughs>
แล้วก็ต้องต้องบอกบอกว่าคนชมรายการ Nation Channel แล้วมาจากเหนือสุดใต้สุดนี่เยอะมาก
เหรอคะ
ฮะ
เขาบอกถามว่ามาจากไหนบอกอ๋อนี่แหละครับชมรายการ Nation Channel เนี่ย
อ๋อทุกคนก็อยากจะทำมาหากินด้วยตัวเองด้วยนะแล้วก็อยากจะทำด้วยตัวเองด้วย
อืม ค่ะ
ใช่
สำหรับ
เพราะฉะนั้นปี
ใช่
สินค้าเหล่านี้
นี้ก็เรียนเชิญเหมือนเหมือนเช่นเคยนะคะว่ามีไฮไลท์เยอะด้วย
ครับ
เอ๊ะแต่ว่านอกจากตัวทำเครื่องที่สามารถทำเป็นสำเร็จรูปออกมาได้เนี่ยนะฮะแฟรนไชส์ที่เขาขายโดยตรงมีไหมพี่กวิน
มีครับก็จะมีในอีกส่วนหนึ่งคือคนที่ขายระบบสำเร็จรูปนะครับที่ที่อยากจะไม่อยากจะไปเริ่มต้นลองผิดลองถูกก็ไปซื้อระบบเองผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในส่วนของ
อืม
ชาวดอย
ครับ
คอฟแมน
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าในส่วนของ เอ่อ เก้าสิบสี่ Coffee
อืม
นะครับ Billion Coffee เหล่านี้
ค่ะ
ดังๆทั้งนั้น
ก็จะมีในส่วนลักษณะของแบรนด์สำเร็จรูปที่เข้ามานำเสนออยู่ในงานด้วยเหมือนกัน
อืม ก็มีหลายแบรนด์ให้เลือกตามแต่งบประมาณของท่านที่มีอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งท่องเที่ยว
ท่อง
ท่องเที่ยว
มีอะไรรออยู่ฮะ
เที่ยว
เราบอกบอกว่ามาเดินในงานเสร็จเรียบร้อยข้ามมาหาความสุขละ
ค่ะ
อยากจะวางแผนเที่ยวซัมเมอร์แล้วก็มีโรงแรมรีสอร์ทที่เข้ามาร่วมกับบริษัททัวร์ที่เข้ามาร่วมกันทั้งหมดเนี่ยกว่าสองร้อยบูธ
สองร้อย
ครับ
นะครับกว่าสองร้อยบูธ
บูธนะคะทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ทั่วประเทศเลยคือเหนือใต้ออกตกทั้งทะเลและภูเขาอยู่ที่ว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ
อืม
อย่างไรบ้าง แพ็กเกจโปรโมชั่นที่เริ่มขึ้นสำหรับห้องพักเองเนี่ยก็ถูกมากครับแปดร้อยเก้าสิบบาท
โอ
อื้
แปดร้อยเก้าสิบ
ม
บาท แล้วปีนี้สงกรานต์หยุดยาวด้วยนะคะ
ใช่ห้าวันประกาศออกมาแล้วยัง
ห้าวัน
ครับ
ไม่นับหัวท้ายที่พนักงานจะหยุดกันเองอีกหรือ
<laughs> หยุดเพิ่มอีก
ลาพักร้อน
ข้าราชการหยุดเพิ่มอีกคือเรียกว่าหนึ่งอาทิตย์นี่ไม่หายไปไหนเลย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นกรุงเทพคงร้างแน่ๆถ้าดูจากลักษณะแล้วก็สำหรับใครที่มองหาอยากจะไป
อืม
เที่ยวต่างจังหวัดต้องการหารถเช่านะครับก็มีราคาเริ่มต้นชิวๆครับห้าร้อยเก้าสิบเอง
ค่ะ โอ
ขับรถเองนี่ก็สนุกไปอีกแบบนะ
้
อ่าแล้วห้าร้อยเก้าสิบบาทโอ้โหไม่ต้อง
ทั้งวันใช่ไหมฮะ
ทั้งวันหนึ่งวันห้าร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อ
ค่ะ
ถูกมากถูกมาก
นี่คือนี่คือราคาเริ่มต้นนะครับหรือ สนใจอยากไปเที่ยวต่างประเทศ
ก็มีเหมือนกันนะคะ
สมมุติ มีครับ
อืม
ไปจีนกุ้ยหลิน
ค่ะ
หมื่นสี่
โอ้ ถูกมาก หมื่นสี่
<laughs> นะอย่าไปเกาหลี
พอๆกับเที่ยวในประเทศ
อย่าไปเกาหลี
อืม
ค่ะ
อ่าเท่าไหร่ครับหมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน
ค่ะ
นะครับอย่าไปญี่ปุ่นก็มีโปรโมชั่นพิเศษ
ครับ
ที่มีจัดเตรียมไว้ให้ในงานอยู่เยอะเยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ยังจะมีในเรื่องของที่เราอยากจะสร้างกิจกรรมสร้างกระแส ทำให้คนมาแล้วมีความรู้สึกว่าได้เพลิดเพลินนะครับก็ก็จัดประมูล
ประมูลอะไรฮะ
แพ็กเกจห้องพัก
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ครับสร้างสีสันครับ
ค่ะ
มาร่วมสนุกกัน
มีประมูลทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
ค่ะ
นะครับเราก็เราก็จะทำเพื่อจะเป็นการการทำให้คนที่เข้ามาชมงานมีความรู้สึกว่าเออตื่นเต้นเอออยากจะไปโรงแรมเนี้ยนะราคาเท่าไหร่ก็บอกอ่ะเริ่มที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
อืม
อืม
นะครับใครสนใจอยากจะไปร่วมประมูลเพื่อทำให้เกิดความรู้สึกตื่นเต้นสนุกสนานก็ยินดีแล้วก็เรียนเชิญ
ค่ะ
แหมถ้าเริ่มต้นถูกขนาดนี้ผมสู้ขาดใจเลย
ต้องไปทุกวันนะคุณ
<laughs> ยกป้ายกระหน่ำแน่
ครับซึ่ง
ค่ะ
เออ
เราเราก็มองว่าอย่างปีที่แล้วสี่วันที่เราทำงานเรามี visitor นะครับของสี่งานที่มา
ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่คะ
เนี่ยประมาณสักแสนสี่หมื่นกว่า
อืม
นะครับเฉพาะ
ค่ะ แล้วปีนี้
เฉพาะกาแฟเนี่ยปีที่แล้วมาประมาณ สี่หมื่น แล้วก็ท่องเที่ยวอีกประมาณแสนหนึ่งนะครับแต่ปีนี้เราคาดว่าเมื่อรวมจักรยานกับกระแส เศรษฐกิจขาขึ้น
ค่ะ
คนเริ่มมีความมั่นใจเราก็คิดว่ารวมกันทั้งหมดเนี่ยรอบนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าแสนหกหมื่นคน
อืม
อืม
แต่ที่สำคัญคือคือ ถ้าใครอยากทำธุรกิจผมอยากเรียนว่ากาแฟเบเกอรี่ไอศครีมเป็นสุดยอดฮิตเทรนด์
ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นไม่ยากเพราะภายในงานเนี่ยเขาเขาเตรียมเตรียมแพ็กเกจโปรโมชั่นไว้ให้มากมาย
ครับ
นะครับลองเข้าไปดูครับอย่างเช่นสมมุติอย่างเงี้ยกาแฟที่บอก
ค่ะ
อยากจะเริ่มต้นตั้งแต่แคปซูล
อืม
ไปดูเครื่องหัวเดียว
ค่ะ
สองหัวหรือสามหัวสุดแล้วแต่ว่าเราต้องการอะไรและเขาก็มีการจัดโปรโมชั่นเป็นชุด
อืม
แบบชุดเปิดร้านนะ
อืม
หนึ่งเซตนี้เปิดร้านได้เลย
ค่ะ
โอ้โฮ
ราคาเท่านี้บาท
สะดวกสบาย
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีการสอนวิธีการในเรื่องของการที่จะทำรันอย่างไรประมาณไหนบ้าง
ค่ะ
ครับ
ส่วนกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่ผมผมมองแล้วหลายอย่างที่น่าสนใจ การแข่งขันบาริสต้า
ค่ะ
อืม
ตอนนี้บาริสต้าคนไทยเก่งขึ้นเยอะ หลังจากที่เราจัดปีนี้จะเป็นปีที่ หก เราส่งคือเราคัดผู้ผู้ชนะ และเอาไปแข่งเมืองนอก
ค่ะ
ไปแข่งโลก
ครับ
อืม
ชิงแชมป์โลกเลย อันดับของเราไต่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับเหมือนกับถ้าเรามองดูจากล่าสุดที่เราเห็นข่าวเชฟไทยไปแข่งเมืองนอก
โอ้ระดับโลกแล้วนะบาริสต้าบ้านเรา ครับ
เราชนะกลับมา นั่นคือเทรนด์ของคนไทยที่กำลังแสดงฝีมือมา
อืมๆ
อันถัดมาเรามีเวทีสำหรับให้คนที่สนใจอยากทำเบเกอรี่ หรือคนทำเบเกอรี่อยู่แล้ว
ครับ
มาแข่งขัน
อืม
มาประลองฝีมือมาแต่งหน้าเค้ก
นี่เป็นทีวีแชมเปี้ยนหรือเปล่าเนี่ย
นั่นคือนั่นคือเวทีไงครับ
<laughs>
ค่ะ
คือเพื่อให้คนที่มีอาชีพอยากจะมาประลองฝีมือ
เออ
กับอีกอันหนึ่งผมเชื่อว่าต้องไม่พลาดแน่เลย นี่ผมมี สิบหก เมนู
ค่ะ
ที่เราจะมีการทำเวิร์กช็อปไลฟ์ถ่ายทอดสดนะครับเชฟชาวต่างชาติและคนไทยจะขึ้นมาสอน
อืม
อืม
คอร์สแบบนี้ปกติถ้าไปเรียนนะ สามหมื่น บาท
โอ้โฮ สิบหกเมนูเนี่ยนะ
อืม
สิบหกเมนู
ครับ
แต่นี่คือฟรี
อืม ๆ
คือขั้นตอนเนี้ย
วันไหนคะ
ทั้ง สี่ วันเลย
โอ้
วันละสองรอบ วันละสองรอบก็จะมีการสอนเทคนิคในวิธีการทำเบเกอรี่
ค่ะ
อืม
ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งออกมาเสร็จ
ครับ
ว่าทำอย่างไร ดูกันกล้องวงจรปิดเห็นกันจะจะ
ค่ะ
ยังไม่พอแจกสูตรให้อีก
โอ้โฮเอากลับไปทำเองที่บ้านได้แน่นอน
โอ้โฮ
ถูกคือกลับเองเอาไปทำที่บ้านหรือว่าจะเอาไปทำอาชีพ
ได้หมด
อืม ๆครับ
ได้หมด
ค่ะ
นะครับนั่นคือนั่นคือวัตถุประสงค์รวมทั้งในเรื่องของการทำอาหารอย่างเช่นอย่างเงี้ยมีอันหนึ่งที่ผมดูว่าเอออยากเล่าให้ฟัง
ครับ
Japanese style hamburger with cheese
อืม
เป็นแฮมเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มีชีสด้วย
มีชีสด้วย
อา อันนี้ก็สอนทำเหมือนกัน
สอนทำเหมือนกัน
สอนทำเหมือนกัน
ที่พี่
ก็จะเป็นอาหาร
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นทั้งเบเกอรี่กับอาหาร
โอ้
อืม
ที่จะเอาเข้ามาผสมกัน วัตถุประสงค์อย่างที่เราเรียนนะครับคือคือเราต้องการ educate ทำยังไงให้คนมาในงาน ไม่ใช่มาซื้อ
ครับ ครับ
มาหาความรู้
ค่ะ
หาความรู้เสร็จ อยากจะซื้ออุปกรณ์กลับเอาไปทำก็มาเลือกช็อปราคาถูก
ครับ ทั้งหมดที่คุณกวินพูดถึงมาเนี่ยก็รวมอยู่ในงาน five in one เนี่ยจัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ครับ
ใช่ครับ ครับงานจะเริ่มวันวาเลนไทน์
สิบสี่ กุมภาพันธ์เลยเหรอ
อืม
สิบสี่กุมภาพันธ์วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ที่
ฮะ
สิบเจ็ด นะครับตั้งแต่
ค่ะ
อืม
เช้า สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มทุกวันนะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีหอสามและสี่ครับ
ค่ะ
ครับ แหมพลาดไม่ได้นะฮะ
พลาดไม่ได้
สัปดาห์หน้าแล้วคุณผู้ชมครับ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ กับงาน five in one วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ กรรมการผู้จัดการจากกวินอินเตอร์เทรด คุณกวินกิติบุญญา ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะคะ ช่วงนี้เราสามคนและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ